สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน rov และกิจกรรม rov เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผม มาทุกคนวันนี้ก็มีกิจกรรมสั้นๆกระชับกระชับครับ นั่นคือวงแหวนอวกาศ ยี่สิบห้า คูปองนะครับผมสะสมเหมือนตัว อะไรสักอย่างหนึ่งตัวเอเลี่ยนมีเขานะครับผมแลกรางวัลในร้านค้านะ ก็เหมือนเดิมนะทุกคนไงก็ฝากร้าน Gor Or For ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผม ก็อยากให้ทุกคนแบบ คือถ้าใครเคยลองเติมร้านอื่นอยู่ใช่ไหม ก็ลองเปลี่ยนมาร้านนี้มั่ง ลอง เพราะว่าแบบเหมือนกับผมอะดำเนินกิจการด้วยการอะไรรู้ป่ะ ผมไม่จ้าง influ นะ เออ ผมแบบจ้างเพจ Honor Zone ที่แบบว่าเขาทำข้อมูลนึกออกป่ะ เออ แล้วแบบผมได้ใช้ประโยชน์จากข้อมูลเขา ผมเลยแบบอยากสนับสนุนเขา เออ กับจ้างเพจนายหม่อม ซึ่งเป็นแบบ เป็นน้องตั้งแต่สมัยเด็กๆ เออ รู้จักกันมา แล้วแบบเขามาอยู่ในวงการ rov แล้วเราอยู่ใน เราขายของ rov อ่ะ นึกออกไหม เราก็เลยไปสนับสนุนเขา เออ คือต้นทุนของผมอะ หลักๆเลยนะ คือการเอามาเจ็บให้ทุกๆคนดู ผมเข้าใจว่าเดือนเดือนหนึ่งนะ ผมแบบต้องเติมเงิน rov เนี่ย ทุกๆ ไอ ดี รวมกันประมาณ น่าจะมี สามสี่หมื่น บาท ต้องมีนะครับผม ก็เนี่ย เออ แทนที่แบบร้านอื่นเขาก็ไปจ้าง influ ให้รู้จักร้านเขาใช่ไหม แต่ผมไม่ ผมแบบเอาข้อมูลมาให้คุณน่ะ เออ นะ ยังไงก็ฝากสนับสนุนกันหน่อยนะครับ ขอบคุณครับผม โอเค แล้วเราก็ทะลุไปแล้ว สี่หมื่น Subscriber ก็ขอบคุณทุกๆคนมาก ยืนแบบว่าจะทะยานถึง ห้าหมื่น ต่อไป แต่เรื่อยๆนะครับผม โอเค มาวันนี้นะครับ เออ ใครที่แบบว่ายังไม่รู้ว่าการใช้คูปองสอง เอ้ย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คูปองคุ้มที่สุดยังไงนะครับ ไปดูคลิปที่แล้วนะ work มาก combo เติมปองปั๊บไปเล่น Butterfly ปุ๊บปั๊บ ได้สาม skin หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ได้สาม skin ไปดูคลิปที่แล้ว โอเค มาวันนี้นะครับ เราจะมาสุ่ม เอ่อ ผมไม่แน่ใจเลยว่า ไอ ดี น้องอันนี้เขา ขาดอะไรบ้าง โอเค เรามาซื้อคัมภีร์ลดราคาก่อนครับผม เอ่อ อันนี้ สองร้อยสี่สิบห้า สองร้อยสี่สิบห้า บวกกับ เก้าสิบ เป็น สามร้อยสามสิบห้า อ่ะ สามร้อยสามสิบห้า เนี่ย ได้ อุ้ย หนึ่งร้อยยี่สิบ คัมภีร์นะครับผม ก็ มันลดเป็น ห้าสิบ สี่สิบ สี่สิบ อันนี้ก็ถ้าใครแบบเป็นสายดองก็ซื้อได้ครับ หรือว่าสะดวกซื้อแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่ แต่ผมว่ามันโอเคแหละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซื้อได้อยู่นะครับผม มาวันนี้เราจะมาดูอะไรอีกอ่ะ โอเค ร้านค้าแลกเปลี่ยนครับ Extreme วันนี้ใช้ถึง สี่สิบสอง นะ บางทีก็ สี่สิบ และ limited ส้ม สิบเจ็ด อะไรเงี้ย วนๆนะครับผม อ่ะ วันนี้มี สิบหก โทเค็น ยี่สิบห้า โทเค็น และ สี่สิบสอง โทเค็น ผมรู้สึกว่า สี่สิบสอง เนี่ย ไม่ ไม่น่า ไม่น่าเอาครับ เพราะว่าไอ้พวก Extreme เนี่ย เดี๋ยวไปเก็บตรงกิจกรรมโอกาสที่สอง เดี๋ยวค่อยรีวิวตรงจังหวะนั้นดีกว่า วันนี้ผมขออนุญาตเอา สี่สิบเอ็ด โทเค็นแล้วกัน คือ เซเนียลกับ อ่า หนึ่ง หนึ่ง limited ส้มนะครับผม ขอไปเช็คไอ้ตัว login นิดนึงครับ ว่าตัวกิจกรรมเช็คชื่อนะว่ามี ว่ามีไหม มีนะ ทำเป็นเล่น แต่ว่าอะไรรู้ป่ะทุกคน มันได้วันเสาร์ ฮัลโหล นี่วันพฤหัส เองไปวางโทเค็นไว้วันเสาร์ทำแมวอะไรวะ กาลิน่า สองอัน เพราะฉะนั้นสุ่มที่ดีที่สุด การสุ่มที่ดีที่สุดแบบประหยัดที่สุด คือคุณต้องสุ่มวันอาทิตย์ เพื่อมาเอาไอ้สองอันนี้ก่อน บางทีก็งงกับมันนะครับผม Marketing ดู ดูการวางกิจกรรมเช็คชื่อด้วยตรงนี้นะครับผม ไม่เป็นไรแต่ผมอะสบายอยู่แล้ว ผมสบายอยู่แล้วนะครับผม สามร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ต้องการ สี่สิบเอ็ด โทเค็น มันจะเป็นยังไงครับ สามห้าเจ็ด ไปเลย หมับเข้าไป เอื้อนะครับผม ที่ต้องมารีวิวเร็วไม่ใช่อะไรทุกคน ตอนบ่ายผมแบบ มีธุระนิดนึงนะ เออ มับเข้าไป สิบเอ็ด นะครับผม ลุย อือหือ เฮ้ย เรทมันแอบดีอยู่นะเนี่ย สิบเจ็ด นะ หนึ่งกว่านะ สุ่มไป สิบห้า ครั้งได้ สิบเจ็ด ก็โอเคอยู่นะครับผม ไป หนึ่งร้อย คัมภีร์ของเรา โอ้โห ก็ยังดีอยู่ เรทยังทรงๆครับ หนึ่งร้อย คัมภีร์คือได้ ยี่สิบสอง นะครับ มาครึ่งทางนะ โดยประมาณเกือบเกือบสองร้อยนะ ดูทรงละ โอ้โห อันนี้คือได้ชิ้นส่วนด้วยนะครับผม แต่ว่ามันก็ดีแหละ เออนะ สำหรับคนไม่มีก็ดีแหละ เอ้า เอ้า บีบอัดแน่นแล้วก็ อื้อหือ ความดีใจของกอฟอมันอยู่ตรงนี้ สกินแตกนะเว้ย ฮู้ฮู้ เอาละ เอาละ ไปกันต่อ แตกมาอีกอันนึงเพื่อน ขออีกอันนึง มูลาดไหม อื้อหือ ไม่คัดซีนเลย สามสิบสอง มับเข้าไป โอ้โห ถ้าเต้นเอามาทำไมอ่ะลูก โอ้โห ตอนนี้คือหายไปสองร้อยคัมภีร์ ไม่ตรงตามเป้าเลย ไม่ดีละ แล้วว่าไม่ดี ดีไม่น่าละ ไม่น่าดี ดีไม่น่าละ โอ้โห ยังอีกเหรอ ตั้งแต่สกินแตกเนี่ย มันเอาเราหนักเหมือนกันนะ เฮ้ย เฮ้ย สามเก้า โอ้ my god เพิ่งจะมาเลทปกติ อ่ะ โอเค หมดไปทั้งหมด เอ่อ เดี๋ยวผมขึ้นให้มึนมาก น่าจะ สองร้อยเจ็ดสิบห้า นะ ถ้าบวกด้วยสายตาคร่าวๆนะ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ตีเป็นกี่ครั้งอ่ะ ห้าสิบห้า ครั้ง มั้งนะ เออ ห้าสิบห้า ครั้งนะครับผม ห้าสิบห้า ครั้งได้มา สี่สิบสี่ โทเค็น เกลือมาก แต่อย่าลืมเราสกินแตกหนึ่งอันนะครับผม ถือว่ามีดวง ขอดูเรทเรื่องสกินนิดนึงนะ เอ่อ วันนี้ โอเค เรทอันบนสุดคือ สกินถาวรเนี่ย ศูนย์จุดหกห้า ก็ถือว่าดวงดีนะ เพราะเมื่อกี้สุ่มไปแบบ ห้าสิบ ห้าสิบห้า ใช่ไหม เออ ก็ถือว่าดวงดีแหละนะครับผม แล้วหุ่นก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ จริงๆอ่ะ มันควรจะหนึ่งกว่าเว้ยเรท แต่ว่า เออ มันก็ออกท่าเต้น ออกท่านู่นท่านี่อะไรไปตามเรื่องตามราว อ๋อ โอเค ท่าเต้นอ่ะ จริงๆ คือแทนแปดเลยนะ แต่ก็ผมก็ไม่ได้รู้สึกเห็นค่ามัน ไอชิ้นส่วนเนี่ยก็แทนแปดเลยนะ เออ นะครับผม อ่ะ ช่างมัน แลกก่อน เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับว่า สิบหก โทเค็น ยี่สิบห้า โทเค็น เอ่อ แล้วก็ สี่สิบสอง โทเค็นเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้เตรียมคูปองแล้วมาซื้อสดตรง ไอตรงแพ็คลดราคาเนี่ย แล้วก็ต้องสุ่มเองต่อเนี่ย คุณจะต้องเสียเท่าไหร่นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวคำนวณให้เสร็จสับ ไม่งงแน่นอน ไปกันต่อ อ้าว แล้วผมก็เลือกไปเลยนะ ลืมนะครับผม นี่ต้องตัดสินใจอีกนิดนึง ช่างมัน ช่างมัน โอเค อันเน็ตก็เป็นเมตาอยู่นะครับผม อืม โอเค ก็น่าจะหมดนะครับ สำหรับ สำหรับกิจกรรมที่ช่อง Gor Or For นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมมาเติมเกม เอ้ย พรุ่งนี้มีเรื่องแจ้งทุกคน คือพรุ่งนี้มันจะมีสกิน Tail Dimension Breaker นะครับผม ซึ่งร้านเราก็อยากจะสุ่มเหมือนกัน ก็อยากหา ไอ ดี ยืมสุ่มแค่หนึ่งคนเท่านั้นนะครับ ติดต่อมาทางเพจนะ คือคุณต้องเติมคูปองนะ ไม่ได้ผมไม่ได้แบบเป็นยูนิเซฟการกุศลเติมให้ฟรีนะ คือคุณต้องเติมคูปอง แต่คุณจะได้เติมในราคาต้นทุนและได้ค่ายืมหนึ่งร้อยบาท สรุปเลยคือคุณได้แบบถูกอะ ถูกกว่า ถูกกว่าแบบต้นทุนน่ะ เออนะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณเห็นใครขายได้ถูกกว่าที่ผมให้ไป อันนั้นสังเกตไว้ก่อนว่าโกงนะครับผม เพราะว่าที่ผมให้ไปเนี่ยมันต่ำกว่าต้นทุนแล้ว ถ้าร้านไหนขายได้ต่ำกว่าต้นทุนก็ต้องแปลกๆแล้วนะครับผม แล้วก็อย่าโลภนะทุกคนเวลาเติมเกมก็หาร้านที่จดทะเบียนเป็นบริษัทนะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีจ้าผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ ว้า